แล้วมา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 แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาหาน้องแฮปปี้น้องแฮปปี้แฟมิลี่นะคะ นี่เดินมาหาน้องในป่า น้องมากินหญ้าอยู่ในป่า เราลงมาหาน้องเลย น้องแฮปปี้ อ้าวน้องปีใหม่ <laughs> เรียกผิด น้องปีใหม่สวัสดีค่ะ น้องปีใหม่สวัสดีค่ะ เนี่ยเดินลงมาหาน้องเลยนะคะ ที่ท่าน้ำเลย น้องๆมากินหญ้าอยู่ข้างๆลำน้ำเนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลย มาเที่ยวหาน้องๆได้นะคะ น้องๆจะอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ มีลำน้ำร่มเย็นมากเลยค่ะ
โอ้ยน้อง
<laughs>
ปีใหม่อ้าว
น้องปีใหม่
ไหนลูกไหน อาบน้ำเหรอลูกโอ
น้องปีใหม่ลงมาเล่นน้ำ
เก่งของแม่
<laughs>
ไปเล่นน้ำหน่อย
แม่แม่ดีใจได้เจอน้องปีใหม่
น้องมาแล้วมาแล้วมา
<laughs>
น้องกาแฟ
น้องกาแฟ
แล้วน้อง แฮปปี้อยู่ไหน อ๋อนู่น
น้องกาแฟ
เนี่ย
มีกี่ตัวสามตัว
ใช่ใช่ใช่นี่เลี้ยงธรรมชาติจริงๆดูแล
น้องอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ
สี่ตัว
ที่ปางจันดีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ น้องแฮปปี้มาแล้ว <laughs> ดูแม่แม่กรี๊ดกราดกันใหญ่ ดูค่ะน้องๆเล่นน้ำ มีความสุขมากเลยค่ะ อยู่ในเมืองบางทีก็มีแต่ความวุ่นวายรถราเยอะ มาหลบความวุ่นวาย มามีความสุขกับน้องๆค่ะ ที่นี่นะคะ น้องแฮปปี้
ไหน นี่เขา
อุ๊ยน้องสวัสดีอ่ะ
น้องสวัสดีอะลูกสวัสดีเหรอคะ
<laughs> น้องสวัสดีเอ้
สวัสดี
ยน่ารัก
น่ารักมากเลยลูกคนเก่งของแม่ว้า
อุ๊ยน่ารักจังเลย
ว สุดยอดอุ้ยดีใจจัง อุ้ยมาลูกมาหาแม่น้องแฮปปี้
โอ้ โอ้ น้องดีใจเหรอ
นี่นะเพราะว่า
ไอ้ ปีใหม่เนี่ยเขามาจากทำงานแล้วสองตัวนี้อยู่นี่แล้วเขาเห็นกันพอดี
อ๋อ อ๋
ทักทายกัน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ เดี๋ยว
สวัสดี
ทักทายกันจน
น้องแฮปปี
แม่ตกใจ
้ น้องแฮปปี้
มาลูกมาสวัสดีใหม่ลูกสวัสดี เก่งมากเลยลูกมาสวัสดีลูกสวัสดีจังเลย
เอ้ยน่ารัก
ดีใจจังเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยมาเล่นน้ำก่อนมาเล่นน้ำก่อนอุ้ยดีใจจังเลยลูก
อุ้ยดูน้องอ้อนกัน
เขาเพิ่งจะเห็นกัน เพราะว่าเขาไปทำงานมา
อ๋อ
สองตัวนี้เพิ่งไปมาจากทำงาน โอ้เหรอคะ
อ๋อ
แม่อ้อน แม่อ้อนฟังนี่ก่อนเนาะ
น้องทักทายกันสนั่นลั่นป่าเลยค่ะ โอ้ น้องไปรับงานมาแล้วก็มาเจอกัน น้องทักทายกันด้วยความดีใจค่ะ <laughs> ดูน้องเล่นน้ำ เอ้ย <laughs>
ไหน อ๋อขัน ไหนน้องแฮปปี้เหรอลูกแฮปปี้ไม่เอาลงมาเหรอ เอาลงมาลูกเอาลงมา ลงมาลูกลงมา เอาแฮปปี้มาลูกเอามา จ้า
ดูน้องเล่นน้ำกันนะคะ มาชมน้องเล่นน้ำกันได้นะคะ
นี่น้องมาแล้ว
น้องแฮปปี้มาแล้ว
มาพัตเตอร์มาแฮปปี้ พัตเตอร์ก็จะลงน้ำได้เหรอ แฮปปี้มานี่ลงมา มาเลย
แม่สี่เหลี่ยมก็มาแล้ว
อาบน้ำลูก
มาเล่นน้ำกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยวันนี้
โอ้
<laughs> อุ้ยน่ารักมีความสุขมากๆเลยค่ะ <laughs> โอ้ <laughs>
เอาขันมา ดีใจจังเลย
มาเล่นกับน้องใกล้ชิดแบบนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ น้องๆก็มีความสุขที่แม่ๆมาเยี่ยมนะคะ
มามามา
<laughs> นี่นะคะ เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากการ อยู่ที่มี รถราเยอะก็หลบมาพักผ่อนที่นี่ได้ค่ะ ปางช้างจันดี อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาอยู่ใกล้ชิดกับน้องๆแบบนี้ได้เลยค่ะ <laughs> มีความสุขทั้งน้องช้างมีความสุขทั้ง
มีความสุขจังเลยมาอยู่กับน้องแฮปปี้
แม่ๆผู้มาเยี่ยมนะคะ
น้องปีใหม่ น้อง ปีใหม่ น้องแฮปปี้แม่ซีเรียม
<laughs>
และน้องกาแฟค่ะโอ้โหมีความสุขมากปางจันดีเชิญเลยนะคะ
<laughs>
FC พี่เตี้ยแล้วก็ชาวช้างคนรักช้างนะคะมาเที่ยวหาน้องได้เลยนะคะ มีความสุขอ่ะ
<laughs>
ไหนลูกไหน แม่ลงน้ำหนูแม่ลงน้ำ
น้องแฮปปี้อยู่ไหนเอ่ย น้องแฮปปี้อยู่นี่ <laughs> น้องแฮปปี้อยู่นี่
Happy happy happy
<laughs> เห็นแต่ก้น
happy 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 happy
<laughs>
happy happy happy
ดูสิ อุ้ยอุ้ยน่ารักนี่ดูสิ
น้องกาแฟ แม่ไม่ได้รด
<laughs> เอาดำน้ำแล้ว โอ้ หลบความวุ่นวายในเมือง มามีความสุขกับน้องๆแบบนี้ ใกล้ชิดกับน้องๆแบบนี้ได้ที่ปางช้างจันดีเชียงใหม่ค่ะ <laughs> ความสุขที่เนรมิตได้นะคะที่นี่ค่ะ <laughs> โอ้ <laughs>
ตอนนู้นมีความสุขกับเขาเลยเขาดำผุดดำว่ายแล้ว
<laughs> อู้ดำน้ำดูสิ <laughs>
โอ้ยน้ำไหลแรงนะ
ความสุขเนรมิตได้นะคะ มีจริงๆค่ะที่นี่ค่ะ แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันความสุขด้วยกันค่ะ <laughs> ดูแม่ๆจะมีความสุขมาก
โอ้ยมีความสุขจังเลย
<laughs> น้องแฮปปี้
น้ำไหลแรงไง ไหลแรงอ่ะ ข้ามไม่ไหว
โอ้ <laughs> พ่นน้ำด้วยพ่นน้ำมนต์ดูสิคะ
ทำไมอะนะฮะ
<laughs> สายน้ำนี้เป็นสายน้ำที่เขาล่องแพกันด้วยค่ะ มีความสุขทั้งคนทั้งน้องช้างเลยนะคะ <laughs> แม่ๆผู้มาเยี่ยมเยือนค่ะ มีความสุขมาก
แม่ก็มีความสุขน้องๆก็มีความสุขค่ะ
<laughs> ดูค่ะ มาดูน้องๆมีความสุขมากค่ะ
น้ำทะเลเลยอ่ะ
<laughs> ดู อุ้ย ความสุขที่เนรมิตได้ค่ะ มีอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs>
น้ำมันแสดงว่าข้างบนน้ำถึงได้ดำเนี่ย แฮปปี้วันนี้ทำไมถึงน้ำมันต้องใส แม่สี่เหลี่ยม แม่สี่เหลี่ยมแม่แฮปปี้ปีใหม่อะไม่หวัดดี เลย โอ้ยโอ้ย ไม่ขอทรายไปเป่าอย่างนั้นน่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> น้องน่ารักมากเลยค่ะ มาเล่นน้ำกับน้องๆได้นะดูสิน่ารักมากเลย เล่นน้ำเป็นเด็กน้อยเลยค่ะ แพมาแล้ว <laughs> ขึ้นฝั่งแล้วแพมาแล้วค่ะ แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายที่เขาใช้ล่องแพกันด้วยค่ะ น้องๆต้องรีบขึ้นนะคะ เดี๋ยวแพมาชน
แสนรู้จังเลย
น้องๆแสนรู้มาก พอเขาบอกว่าแพมาแล้วน้องๆก็รีบขึ้นฝั่งเลยค่ะ
รีบขึ้นจากน้ำ
น่ารักมากฉลาดมากเลยค่ะ นี่นะคะ แพมาแพของนักท่องเที่ยว น้องๆได้ยินคำว่าแพมา น้องๆก็รีบเลิกเล่นแล้วก็วิ่งขึ้นฝั่งเลยค่ะ <laughs>
สนุกมากเลยค่ะ
เอ๊ะค่ะสนุกมาก <laughs> มีแพล่องมา แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันค่ะ มีทั้งล่องแพแล้วก็มาเยี่ยมชมน้อง น้องๆช้างกันนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย